กังวลใจไหมว่าทุกเพลงของนนท์ธนนท์ที่ออกมาปุ๊บส่วนใหญ่จะต้องมีคนเอาไป cover กัน เขาจะต้องไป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  cover กันไปไปร้องไปร้องไปร้องกลัวไหมว่าจะมีคนบอกว่า เฮ้ยแม่งร้องดีกับ เจ้าของเพลงอีกอะไรเงี้ย
ตัวผมไม่ไม่มีความรู้สึกไม่มีความคิดนี้อยู่เลยในหัว แล้วก็ตัวผมรู้สึกเสมอว่าเสียงร้องของเราอ่ะวันหนึ่งมันมันมีแต่ถอยลง แล้วมันเป็นเครื่องดนตรีที่เราเลือกมาเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะเงื่อนเงื่อนไขของการร้องอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันก็จะมีอีกเสียงนึงอีกที่ผมได้ยิน ก็คือ เพลงร้องยาก
อืม
แค่บางทีอยากจะ cover ก็ไม่กล้าแล้วไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้มี
ยากมาก คือบางคนก็บอกผมวางยาเลยนะ
เออแล้ววางไหม
ซึ่งถามว่าวางยาไหมวางยาจริง
จริงเหรอมีวางยา
ร้องที่มันแบบ มันมีช่องเหมือนแบบ เขาเรียกว่าถ้าเป็นนักร้องอะเขาจะบอกโอ้โหโน้ตนี้เลยเหรอหรือวางยาเลยอะแต่ว่ามันไม่ได้เกิดจากที่เราจะวางยาใครเลยเอาจริงมันก็คือการวางยาตัวเองด้วยเพราะว่าเราจะต้องร้องสดมันไปตลอดอะ แต่ว่าสิ่งที่เรามองก็คือเรามองว่าโน้ตตัวไหนดีที่สุด เรามองว่าเทคนิคไหนที่มันจะทำให้เพลงมันดีที่สุดอะ ไม่ต้องลากท่อนเดียว
เอางี้เลยดีกว่าเอาง่ายๆดีกว่า เอาเพลงพิงเนี่ย
พิง
พิงเนี่ยวางยาจุดไหน
หางปลายคำอะ
ปลายคำของ
ปลายคำเอ่อ
อ่ะลอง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 
อะไรนะมองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม
นี่วางตรงนี้
จริงๆมันสักหน่อยได้ไหม คือจริงๆคนปกติก็สักหน่อยได้ไหม
อ่า
แต่สักหน่อยได้ไหม แล้วปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอผมทำให้แก๊ปหายใจนั้นน่ะน้อยลงอีก
เพื่อเวลาที่ คนอื่นเขาจะร้องมันตรงนี้มันจะยากขึ้นไปนิดนึง
จริงๆมันมันหั่นก่อนได้นี่มันหยุดโน้ตนั้นก่อนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมต้องลากเพราะว่าผมอยากให้คนผมอยากเลี้ยงโน้ตนั้นไว้ในหูคนน่ะแล้วก็จริงๆตัวเพลงพิงเนี่ยพี่แอมทำตัว demo version ออกมาได้ชัดเจนอยู่แล้วครับ
คือมันเป็นเพลงมันเป็นเพลงที่โคตรของโคตรของโคตรของโคตรเพราะเลยนะเพลงเนี้ย
ใช่ผมก็ใส่นู่นใส่นี่แล้วพี่แอมเขาก็ให้อิสระในการทำอ่ะพี่ๆด้วยตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
มีทีมงานของละครด้วยเขามาดูแล้วก็ เขาก็ให้อิสระในการทำงานอ่ะผมก็ทำไปด้วยสนุกไปด้วยบางลูกมันไม่มีเราก็ใส่เพลงเนี้ยหายใจยากมากพี่หนุ่ม เป็นเพลงที่ฟังเพราะนะแต่ หายใจยังไงอ่ะ
อืม
หายใจยังไงให้มัน smooth ให้มันอุ่นผมทำยังไงดีที่จะ วางเสียงของผมให้โดยที่เมื่อเพลงนี้ถูกเปิดในวิทยุหรือสตรีมมิ่งที่คนไม่เห็นภาพละครอ่ะแต่เพลงยังทำงานได้
อืมแล้ววันนี้ออกมามันมันมันประสบความสำเร็จมากเลย
ก็ดีใจที่ทำได้ โอ้ขอบคุณครับ